ยายเดินไปเลย ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชม วันนี้ครับ มารับยายจากเรือนนอนเข้าสู่บ้านป่า ยายกำลังเดินเข้าบ้านป่าเลยครับ ที่เห็นท้ายสุดนี้ยายคำมูล ตัวนี้แปลงไผ่ครับ ด้านหน้า จะเห็น ยายคูณ <laughs> จ้องแปลงไผ่อยู่กับ ส่วนยายกำแพงน่าจะเข้าไปแล้วครับ หรือยังก็อยู่ข้างหลังครับ เพราะว่าได้ยินเสียงอยู่ด้านคลอง น่าจะไปหาอะไรกินตรงด้านคลอง ยายจะผ่านแปลงไผ่ตรงนี้ทุกวันครับ เพื่อเข้าไปสู่บ้านป่า วันนี้ตามส่งยายเข้าบ้านป่าเราไปดูยาย ใช้ชีวิตในบ้านป่ากันครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูยายคำแพงก่อนได้ยินเสียงนิดๆ ยายเดินเข้าไปในบ้านป่าแล้วครับสามยาย แต่ดูฝั่งนี้ครับ ระหว่างทาง <laughs> จริงๆด้วยครับยายกำแพงยังไม่ไปยายกำแพงยัง หาอะไรกินอยู่ เดี๋ยวไปหายายกันหน่อย ยายก็อย่างนี้แหละครับ ในความสุขของยายในการเดินเข้าบ้านป่า ยายจะใช้เวลา ในการเดิน ค่อนข้างจะช้าครับ เก็บเกี่ยวอะไรกินไปเรื่อยๆ ด้านหน้าของยายครับเป็นเรือนนอนเมื่อกี้ครับ ที่เรา ไปถ่ายบ่อยๆนั่นแหละครับยายก็จะ กลับไปนอนที่เรือนนอนนี้ทุกวัน แล้วก็ขากลับก็จะ เดินอ้อมข้ามห้วยแล้วก็เข้ามาในบ้านป่านี้ครับ เพื่อไปอยู่ในบ้านป่าอีกทั้งวัน ยายกำแพงครับกำลังหาอะไรกินอยู่ เดี๋ยวไปดูยายกัน ยายมากินอะไร ยายกำแพง ยายมากินอะไรยาย เดี๋ยวน้องควานมาตามแล้วนะ เข้าไปบ้านป่าเลย ไปไป ข้างในก็มีกินเยอะเลย ยายบอกว่าขอกินริมคลองนี้หน่อย หญ้ามันยาวหญ้ามันเยอะดี ร่องรอยของยายครับ ยายก็จะเดินกิน ริมคลองตรงนี้ครับ ค่อนข้างเยอะ ร่องรอยทั้งหมด ตามดูยายเรื่อยๆครับ ใบไม้สิ่งที่ยายเลือกกินครับค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ต้นกระถินครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีหญ้าหรือไม่มี ใบไม้อื่นกินยายก็จะกินกระถิน แต่ถ้าเกิดว่ามีใบไม้อื่นกินยายก็จะไม่กินครับ นี่ยายเก็บเครือเถาวัลย์ น่าจะเป็นหมอพีครับ ต้นหมอพีขึ้นอยู่ริมคลองเยอะเลย แล้วก็หญ้าขนต้นใหญ่ๆ ข้างในบ้านของยายครับก็จะมีหญ้าบาน่า หญ้าขน ใบคอย แล้วก็เครือเถาวัลย์ของไม้ ตามพุ่มไม้ต่างๆครับ ยายก็จะเดินลูดกินทั้งวัน รวมทั้งแอบเข้าแปลงไผ่กินหน่อไม้กิน ใบไผ่ด้วย จุดตรงนี้ครับก็จะเป็นคลองข้ามห้วย ตรงข้ามเรือนนอนของยาย ยายคง อยากอยู่ตรงนี้สักพักครับ แต่จุดตรงนี้ไม่ได้ให้ยายอยู่เป็นจุดที่ ยังไม่ถึงบ้านป่าครับ ยังต้องผ่านแปลงไผ่ไป ก็ปลูกไผ่เอาไว้ใช้ลำต้นครับก็ไม่อยากให้ยายเข้าไปกินหน่อ ยายก็ต้องเดินเลยจากแปลงไผ่เข้าไป ในบ้านป่า ในบ้านป่ามีพื้นที่เยอะครับก็จะมีปลูกไผ่อีก หลายๆแปลงให้ยายได้กิน ซึ่งยายคำแพงเอง จะมีพื้นที่ของยายอยู่ริมคลอง ยายจะอยู่ในป่าลึกเลยครับ เดินเข้าไปก็หายายไม่เจอ ไม่ค่อยเข้ามา อยู่กับ ยายทั้งสามจะแยกตัวออกไปครับ ดูยายคำแพงกิน ใบไม้ริมคลองกันครับ เดี๋ยวสักพักน้องควานก็อาจจะ มาบอกยายเข้าบ้านป่าครับมาเรียกยาย ยังไว้ใจยายไม่ได้ <laughs> จริงๆน้องควานเองก็ต้อนยายมาจากเรือนนอน สู่บ้านป่าแล้วน้องควานก็จะต้องมีภารกิจครับ ไปเก็บฟืนมาหุงข้าวเหนียว มา สับพวกผักต่างๆครับ ลูกกระเจี๊ยบ หรือถั่วฝักยาวถั่วลันเตา มะขามหลายๆอย่างครับที่จะหุงให้ยายกินในช่วงบ่าย ยายจะต้องกินข้าวเหนียวทุกวันครับให้อยู่ท้อง เป็นการหุงข้าวเหนียวผสมกับพวกมะขามเพื่อจะเป็นยาระบาย ให้ยายได้ขับถ่าย ยายกิน ใบไม้เยอะแต่ไม่ค่อยกินน้ำท้องก็จะอืด ตอนเย็นกินข้าวเหนียวก็อาศัยข้าวเหนียวนี่แหละครับ ฝังยา วิตามินเกลือแร่เข้าไปในข้าวเหนียวให้ยายได้กิน แต่ยายก็จะรู้ครับบางทีก็ได้กินก็ไม่กิน ก็เป็นการดูแลสุขภาพยายให้แข็งแรงครับ มีครบทุกอย่างทั้งอาหาร5หมู่ครับ กับเกลือแร่วิตามินแล้วก็ยาบำรุง เสียงยายคำแพง ไม่ใช่ครับเสียงยายมาลีน่าจะลองเรียกยายคำแพงแหละครับว่าเข้าไปเข้าไป <laughs> ยายคำแพงเองก็ยังไม่เข้าครับ ยังยืนตัวอ้วนจำม่ำอยู่ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวสักพักน้องควานก็คงมาครับ ยายยังอยู่จุดนี้ครับ น้องควานน้องโดโด้ครับมาละ <laughs> เห็นยายไม่เข้าบ้านก็ เดินตามหาครับเดี๋ยวจะแวะเข้าแปลงไผ่ด้านขวามือ ก็มองซ้ายเอ๊ะไปไหน เรียกแล้วครับบอกว่าอยู่แถวนี้ น้องก็จะมาตามยายเข้าบ้านป่า เดี๋ยวมาดูน้องควานครับ ตามยายคำแพงเข้าบ้านป่ากัน วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยครับลมหนาวเข้ามาแล้วเดือนพฤศจิกายนปลายเดือนครับ จะเข้าสู่ธันวาแล้วก็ปีใหม่แล้ว แฟนคลับของยายทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ยายก็หันหน้ามาละรู้เลย <laughs> ว่าน้องควานจะต้องมาตาม สวัสดีครับนี่น้องโด้ครับกำลังมาตามยายเข้าไป ยายชอบหลบไม่แอบกินใช่ไหม <laughs> ข้างในก็เยอะ บอกยายเข้าไปกินข้างใน น้องควานครับดูแลยายที่นี่จะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นครับ ก็จะมีแค่เสียงนี่แหละครับที่ เป็นอาวุธ <laughs> บอกยายให้เดินบอกยายให้ถอยบอกยายให้หยุด บอกยายอย่าเข้าไปกิน ก็จะมีแค่เสียงแค่นี้แหละครับ ถ้ายายไม่ทำตามก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ยืนใช้เสียงอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่หลายครั้งก็จะเห็นน้องควาน ยายไม่ยอมไป น้องควานก็จะหักกิ่งกระถินเล็กๆครับ แตะไปที่ก้นนิดหน่อย <laughs> เพื่อจะให้ยาย ได้รู้ว่าเดินเดินเดินนะครับ ก็จะเป็นความน่ารักของน้องควานที่ดูแลยาย แล้วก็เป็นความน่ารักของยายๆที่ น้องควาน มาดูแลครับยายก็จะไม่ดื้อครับ ยายครับไปละ ตรงนี้ก็จะเป็นดงมะขามครับ ก็ยายก็จะเดินตรงเข้าไป ก็จะไปทะลุ ที่บ้านป่าเหมือนกันครับ ก็จะเป็นเส้นทางหลักเส้นทางนี้แล้วครับ ทะลุได้เหมือนกัน ไม่รู้ยายจะออกมาตรงไหน <laughs> เดินตามดงนี้ไปก็ได้ครับ ดงมะขามไปเรื่อยๆครับ สภาพบ้านป่าตอนเช้าๆครับ เสียงนกเสียงกา เป็นเพื่อนกล่อมไพเป็นธรรมชาติมากครับ ชุมชนอยู่รอบๆ ก็อาจจะมีเสียงบ้าง มีเสียงรถบ้างครับ แต่นานๆครั้งส่วนมากแล้วก็ จะมีเสียงยาย เสียงนกร้อง เสียงกระรอกกระแตวิ่งนะครับ แล้วก็ มี นกอพยพครับ เยอะเลยที่นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและติดตามช้างพังสี่ยาย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพในหน้าหนาวนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนติดตามช่องเจริญเชิญชมด้วยดีตลอดมา วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ